อยู่กับแบทแมนนะครับเหนือธรณี3ชัยวิเศษสุขครับก็ยังใช้สีเสื้อของพี่อู๊ดหมูยออร่อยอุบลอยู่นะครับชกเป็นคู่เอก7 สีอาทิตย์นี้เจอกับ
สองคม
สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์สวัสดีครับ
นี่ครับ
ปล้ำกับใครบ้างเมื่อกี้
มีปั้มพี่ฤทธิเดชอวตารครับ
ฤทธิเดชอวตารใหญ่เนาะ
ครับ ครับแล้วก็มีเจมส์ศักดิ์ครับ
เจมส์ศักดิ์ด้วย3คน
ครับ
นะครับ เห็นหนุ่ยไดโนบอกว่าชนะมาตลอดเลย
ครับ
กี่ไฟต์ติดละ
6ครับ
6ไฟต์ติดนะครับครั้งสุดท้ายที่แพ้ไว้แพ้ใคร
แพ้ ตะเภาแก้วครับ ที่ใต้ครับ ที่ใต้ครับ
แล้วไฟต์ที่แขนอะไรหลุดนะ
ก็ แพ้ศักดิ์ชัยน้อยที่ช่อง7ครับ
อันไหนก่อน
ศักดิ์ชัยน้อยก่อนครับ
อ๋อศักดิ์ชัยน้อยก่อน
ครับ
ไฟต์แรกที่เจอกันเนี่ยร่างกายเป็นยังไงไฟต์นั้น
ก็ สมบูรณ์ครับ
ถ้าเทียบกับไฟต์นี้อันไหนดีกว่า
ไฟนี้ดีกว่าครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์
ก็
ไฟต์แรกกี่เปอร์เซ็นต์ไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ไฟแรกก็ประมาณ80ครับได้ครับ
ไฟต์นี้90 up มี
มีอัพขึ้นครับ
บทเรียนจากไฟต์แรกที่ดูว่าเป็นจุดผิดพลาดมีอะไรบ้าง
ก็เราไปพลาดโดนศอกเขาครับวันนั้นยก3โดนศอก
รอยแผลยังอยู่ไหมนี่ไงตรงนี้ไง
อยู่ครับ ครับ
ยังอยู่เลย โดนยกไหนนะ
ยก3ครับ ก็อาวุธก็สูสีกันครับก็ชิงน่าจะชิงกันนะครับไฟนี้ก็ น่าจะชิงดำกันนะเบียดครับ
เบียดเนาะคู่นี้เนาะใกล้กันมาก
ครับ
เที่ยวนี้สิ่งที่เพิ่มเติมไปจากไฟต์แรกมีอะไรบ้างครับ
มีความแข็งแรงครับ
อ่าฮะ
ความแข็งแรงแล้วก็แบบ มี เดินนะครับไฟนี้น่าจะเดินครับไฟนี้
เห็นอาจารย์เฉียบว่าต่อยช่อง7ด้วยก็ไม่อยากให้ถอย
ครับ
คือเดินเลยมวยคู่นี้ดูแล้วนี่
ครับ
ใครเป็นตัวเดินกระทำดูถูกทรงกว่าปะ
ใช่ครับ
ดูดีกว่าปะ
ครับใครเดินก็ คนนั้นทำได้ครับ
ใช่ไหม
ไฟก่อนก็เขาเดินเขาก็ทำได้เราเดินเราก็ทำได้ครับครับ
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรที่เสริมไปไฟนี้
ก็ มีเข่าครับ มีเข่าแล้วก็มีหมัดมีศอกครับเสริมครับ
วงในดูกินไหมดูว่าเข้ากับเราใครดีกว่าวงใน
วงในเราได้ลูกแข็งแรงกว่าแน่นอนครับ
อ๋อต้นก็วัดกันที่ข้างนอกก่อน
ครับ
ถ้าแผน2ก็คือเข้าในดูว่ากินแน่วงใน
ครับ
แล้วมีลูกอะไรอีกนอกจากศอกที่เขาน่ากลัว
ก็มีหมัดครับหมัดครับหมัดเขา
อาวุธเร็วกว่า หมัดเขาหนักอยู่แล้วนะเขาได้ทั้งมวยไทยมวยสากล
ครับ ใช่ครับ
ไฟต์นี้ทำทั้งหมดกี่โล
ประมาณ 5-6 โลครับประมาณนี้
ประมาณ 5-6 กิโลปล่อยกี่โลครับตอนนี้
ก็แบบถ้าปล่อยจริงๆแบบไม่ได้ซ้อมไม่อะไรก็ประมาณ68ครับ แล้วซ้อมเสร็จก็เหลือประมาณ66ครับ
เหลือมัน66ไฟต์นี้ทำประมาณ
ครับ 5 โล
5 โลได้นะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
173ครับ
173อายุเท่าไหร่นะปีนี้
25ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับก็ ไฟนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับก็ ขอบคุณที่เชียร์กันมาตลอดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>